อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่100 เจดีแสงดารา ในเสี้ยววินาทีที่วงแหวนสีฟ้าประกายเขียวทั้งสองวงปรากฏ เสื้อผ้าของเย่เหวยพัดพลิ้วไหวไปตามแรงลม ทันใดนั้นเกิดคลื่นพลังอันน่าสะพรึงออกจากร่างกาย ที่ทำให้ผู้คนหวั่นเกรง จากผลกระทบของคลื่นพลังนี้ อากาศที่อยู่รอบตัวของเย่เหวยเกิดเป็นเกลียวคลื่นหมุนตลบ ราวกับคลื่นทะเลที่เห็นด้วยด้วยตาเปล่า กึ่งกลางของเกลียวคลื่นอากาศ มีเย่เหวยที่ยืนอย่างนิ่งเฉย มองไกลๆ เย่เหวยราวกับเป็นเทพปีศาจ สรรพสิ่งที่อยู่บนโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดหรือสิ่งใด ที่จะสามารถสั่นไหวเย่เหวยได้แม้เพียงน้อยนิด พลังกดดันที่น่าสะพรึง แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งห้องโถงทันที ถึงแม้พลังนี้จะไม่มีผลต่อผู้คนโดยตรง แต่จอมยุทธทั้ง30กว่าคน รวมถึงจินเยี่ยนที่เป็นจอมยุทธ10ดาราขั้นสูงสุด สีหน้าต่างซีดเซียว ร่างกายสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ พลังนี้น่าตกใจมาก ทั้งยังน่าสะพรึงกลัว จินเยี่ยนมองเย่เหวยอย่างหวั่นเกรง สายตาระยิบระยับ เขาไม่อาจจินตนาการได้ว่า ผู้ฝึกตนคนหนึ่งจะสามารถร่ายพลังที่ทรงพลังได้ถึงเพียงนี้ เขาบ่นพึมพำว่า พลังนี้ไม่ด้อยไปกว่าปู่สามของข้าเลย ท่านปู่สามของจินเยี่ยนเป็นผู้อาวุโสที่สามแห่งตระกูลจิน ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนหกดารา ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ลินจีเหยียนมองดวงดาวบนท้องฟ้ามหาศาล ที่ลอยอยู่บนหัวของเย่เหวย รวมถึงร่างแสงรูปลักษณ์คนที่อยู่ในร่างของเขาอย่างสลัวสลัว นางจึงเงยหน้ามองผู่หยวน ที่แฝงกายอยู่ในลำแสงสีฟ้าประกายเขียว นางจึงเข้าใจว่า เพราะเหตุใด เย่เหวยจึงมีพลังที่น่ากลัวถึงเพียงนี้ ผู้อาวุโสผู่หยวนให้เย่เหวยมีพลังของจอมยุทธชั่วคราวทำให้เย่เหวยสามารถร่ายแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกได้ เย่เหวยได้ถือครองวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงและสองการเปลี่ยนแปลงแล้ว เมื่อยืมพลังของจอมยุทธพอเพิ่มพูนพลังขึ้น ก็ทำให้เพียงพอที่จะโจมตีโม่หยาเมื่อนึกถึงภาพที่เย่เหวยออกมาปกป้องที่ด้านหน้าของตัวเองเมื่อครู่นี้ แล้วยังมีคำพูดนั้นของเย่เหวยอีก ในใจของหลินจือเหยียนมีความอบอุ่นไหลผ่าน ไม่ เป็นไปไม่ได้ แม้แต่ในฝัน โมหยาก็ไม่คิดว่าผู้ฝึกตนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขา จะสามารถปล่อยพลังที่ไม่ด้อยไปกว่าผู้แข็งแกร่งอี้หยวนหกดาราได้ โมหยาตื่นตระหนกจนต้องถอยหลัง แต่ก็ยังเขียนอักขระเซียนไม่หยุด เขาอยากจะร่ายวิชาเทพเซียนสักบท สู้เย่เหวยขยับแล้ว แต่พริบตาเดียวก็มาถึงด้านหน้าของโมหยา ฝ่ามือที่ห่อหุ้มไปด้วยพลังที่น่าสะพรึง โจมตีไปที่ร่างของโมหยาราวกับพายุฝน ตุ้ม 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 เสียงกระดูกแตกร้าวที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งห้อง เวลาสั้นๆ แต่เย่เหวยโจมตีไปแล้วหลายร้อยหมัด หมัดที่ห่อหุ้มไปด้วยพลังที่น่ากลัว ทำให้กระดูกทั้งร่างของโม่หยาแตกละเอียดเป็นชิ้นๆ อวัยวะภายในเสียหาย อวัยวะทั้งเจ็ดบนใบหน้ามีเลือดไหล ตูม เย่เหวยโจมตีไปอีกหนึ่งหมัด ตอนนี้เย่เหวยโจมตีไปที่จุดตันเทียนของโม่หยา ตั้งใจจะทำลายจุดตันเทียนของเขา ร่างกายของโม่หยากระเด็นไปกระแทกด้านหลังของหยกอย่างรุนแรง จนกระทั่งเย่เหวยดึงมือกลับ โม่หยาที่ราวกับเศษเนื้อ ไหลกลิ้งช้าๆไปตามผนังหยก เลือดที่ไหลติดอยู่บนหยก เป็นทางเลือดยาวที่ทำให้ผู้คนอกสั่นขวัญผวา เงียบงัน ผู้คนในห้องโถง ต่างมองโม่หยาที่อ่อนแอ กองอยู่บนพื้นราวกับหมาตาย แต่ละคนแทบจะหยุดลมหายใจ สายตาที่มองเย่เหวยเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ไม่คิดว่าพลังของเย่เหวย จะเพิ่มขึ้นถึงระดับที่ทำให้ผู้คนตกตะลึง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุใดเย่เหวยจึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ การโจมตีเมื่อครู่นี้น่าหวาดกลัวนัก การพัฒนาของโม่หยาจบสิ้นแล้ว หากไม่มีผู้ใดช่วยชีวิตเขา เกรงว่าจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่ทุกคนต่างไม่มีความเห็นใจต่อโม่หยาเลยแม้แต่น้อย หากไม่ใช่เพราะเย่เหวย คนที่ต้องตายก็คือพวกเขา สู้ โม่หยาที่ใกล้ตาย ถูกผู้ยวนย้ายออกไปจากเทวสถาน จะเป็นหรือตาย ให้เขาลิขิตตัวเองในหุบเขาเซอูเถอะ ที่นี่เป็นเทวสถานที่มีมรดกของจักรพรรดิปิงเหลือทิ้งไว้ ฆ่าคนในเทวสถาน จะถือว่าไม่เคารพต่อจักรพรรดิปิง ผู้หยวนมองเย่เหวย แล้วค่อยๆพูดออกมา ที่เขาช่วยเย่เหวย ประการแรกเพราะเขาเอ็นดูเย่เหวย อีกประการคือ โม่หยาทำตัวเอง เพราะคิดจะฆ่าคนในเทวสถาน โม่หยาบาดเจ็บร้ายแรงถึงเพียงนี้ เกรงว่าจะไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อไป ร่างแสงรูปลักษณ์คนที่อยู่ในตัวของเย่เหวยก็ได้หายไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปประมาณ7 นาที ผลของการแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกก็หยุดลง เย่เหวยจึงกลับไปมีการพัฒนาของผู้ฝึกตนดังเดิม การร่ายแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกครั้งแรกนี้ ทำให้เย่เหวยได้เข้าใจวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกมากขึ้น เขาจึงรอคอยที่จะได้เป็นจอมยุทธ พวกเจ้าทั้งสามคนที่รู้แจ้งอักขระเซียนเกินกว่า 81 วิถี ต่างก็มีคุณสมบัติที่จะเข้ารับการทดสอบครั้งที่สอง สุดท้ายแล้ว ใครจะได้รับสืบทอดมรดกของจักรพรรดิปิง ต้องขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการทดสอบครั้งที่สอง ผู้หยวนมองเย่เหวย ลินจือเหยียนและจินเยี่ยน น้ำเสียงที่ดังฟังชัดเข้าไปในหูของทั้งสามคน ลินจือเหยียนมองเย่เหวยที่ยืนอยู่ข้างๆสำหรับมรดกจะได้หรือไม่ได้ นางก็ไม่ได้สนใจมากนัก เพราะขอแค่นางฝึกฝนจนถึงขอบเขตอี้หยวน ตระกูลของนางก็จะมอบมรดกที่แข็งแกร่งมากมายให้นางเป็นจำนวนมาก ถึงแม้มรดกเหล่านั้น จะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับมรดกของจักรพรรดิปิง แต่นางสามารถเลือกมรดกที่เหมาะสมกับนางที่สุดสักชิ้น จักรพรรดิปิงเป็นบุรุษ มรดกที่หลงเหลือไว้คงไม่เหมาะสมกับสตรี แต่เย่เหวยไม่เหมือนกัน นี่คือโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆสำหรับเย่เหวย ที่หลินจือเหยียนยังคงไปเข้ารับการทดสอบต่อไป เพราะอยากจะช่วยเย่เหวยให้ได้มรดกของจักรพรรดิปิง หากเย่เหวยจะไปให้ถึงจุดสูงสุดให้ได้สักวันหนึ่ง ก็จะต้องไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ลอยหลุดไป ไปเถอะ ผู้หยวนโบกมือ ทั้งเย่เหวยหลินจือเหยียนและจินเยี่ยน ต่างหายเข้าไปในห้องโถง ไม่รู้ว่าถูกเคลื่อนย้ายไปที่ใดสำหรับพวกเจ้า ผู้หยวนมองหงยวิน เซ่เหยาและจอมยุทธทั้ง30กว่าคนที่มีพรสวรรค์ไม่เลว แล้วจึงเอ่ยปากพูด ผู้ใดจะมีโอกาสได้รับมรดกจากผู้ติดตามทั้งเจ็ดของจักรพรรดิปิง ก็แล้วแต่โชคชะตาของพวกเจ้า ผู้หยวนมองจี้หยกทั้ง7ชิ้นที่ลอยอยู่กลางอากาศ ร่างกายค่อยๆแผ่วบางลง แต่น้ำเสียงยังคงดังก้องอยู่ในหัวของทุกคน ที่นี่คือที่ไหน เย่เหวยหลินจือเหยียนจินเยี่ยน ตอนนี้ทั้งสามคนโผล่อยู่ในอากาศ รอบทิศมืดมิดไร้ที่สิ้นสุด มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น คุกจิตมหาเจดีย์ในตอนที่ทุกคนทำอะไรไม่ได้ในความมืด ผู้หยวนก็ปรากฏร่างออกมาจากในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด ร่างของผู้หยวนห่อหุ้มไปด้วยแสงสีฟ้าประกายเขียว ทุกย่างก้าวที่เขาเดิน ใต้เท้าที่มืดมิดจะปะทุดวงดาวที่ส่องแสงสว่าง คุกจิตมารมหาเจดีย์หรือ เย่เหวยจินเยี่ยน และหลินจีเหยียนตังขมวดคิ้ว มองผู้หยวนที่ร่างกายห่อหุ้มไปด้วยแสงสีฟ้าประกายเขียวอย่างสงสัย ที่นี่คือสถานที่สอบรอบที่สองของพวกเจ้า ผู้หยวนที่ร่างกายปกคลุมไปด้วยแสงสีฟ้าประกายเขียว ค่อยๆยื่นนิ้วออกมา ชี้ไปไกลกลางอากาศที่มืดมิดนั้น ทันใดนั้นเอง แสงดวงดาวทรยิบระยับ ท่ามกลางความมืดมิดและขยายไปทั่ว พริบตาเดียวก็กลายเป็นสายน้ำแห่งดวงดาว สายน้ำแห่งดวงดาว รวมตัวกันในตำแหน่งหนึ่งที่ผู้หยวนชี้ไป ในสายตาที่ตื่นตกใจของเย่เหวย ลินจือเหยียนและจินเยี่ยน มองเห็นสายน้ำแห่งดวงดาวรวมตัวกัน กลายเป็นเจดีย์โบราณหนึ่งเจดีย์ เจดีย์โบราณนี้มี3ชั้น รูปร่างมีแสงแห่งดาวระยิบระยับ ในช่องว่างสลัวสลัว มีอักขระเซียนเคลื่อนไหวอยู่นับไม่ถ้วน ล้ำลึกยากจะหยั่งถึง เจดีย์โบราณนี้เรียกว่า เจดีย์แสงดารา ผู้หยวนมองเจดีย์โบราณ ที่มีแสงดวงดาวระยิบระยับปะทุขึ้นที่ตัวเจดีย์ น้ำเสียงดังเข้าไปในหูของทั้งสามคน เจดีย์แสงดารามีทั้งหมด3ชั้น ชั้นแรกผนึกจิตมารชั้นต่ำ ชั้นที่สองผนึกจิตมารชั้นกลาง ชั้นที่สามผนึกจิตมารชั้นสูง จิตมารที่ไม่มีตัวตนจะสามารถผนึกได้หรือ เมื่อได้ยิน เย่เหวย ลินจือเหยียน จินเยี่ยน ต่างก็มองเจดีย์สามชั้นอย่างงุนงง ในดวงตาเผยให้เห็นความประหลาดใจ ทุกคนต่างรู้ดีว่า ในตอนที่ก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น จะต้องมีจิตมารมาโจมตี ขอบเขตผู้ฝึกตนที่จะทลายสู่ขอบเขตจอมยุทธ จิตมารที่บุกรุกคือจิตมารชั้นต่ำ ขอบเขตจอมยุทธที่ทลายสู่ขอบเขตอี้หยวน จิตมารที่บุกรุกคือ จิตมารชั้นกลาง ขอบเขตอี้หยวนที่จะทลายสู่ขอบเขตกุยหยวน จิตมารที่บุกรุกคือ จิตมารชั้นสูง ขอเพียงต่อต้านการโจมตีของจิตมารได้ ก็จะสามารถทลายขอบเขตได้ จิตมาร มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ เป็นเพียงสิ่งที่ไร้ตัวตน เย่เหวย ลินจือเหยียนจินเยี่ยน ทั้งสามคนยังไม่เคยได้ยินว่า จะมีผู้ใดสามารถผนึกจิตมารที่ไร้ตัวตนได้ บนยุทธภพใบนี้ ไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นไปไม่ได้ที่ทำไม่ได้ ก็เพราะว่าพลังไม่แข็งแกร่งพอ หากมีพลัง ก็สามารถผนึกจิตมารได้ แต่ความยากของการผนึกจิตมารมีมากเกินไป ต้องเป็นผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งเช่นจักรพรรดิปิง จึงจะสามารถทำได้ แม้แต่เจดีย์แสงดารานี้ ต้องทำให้จักรพรรดิปิงจ่ายไปจำนวนมหาศาล แต่จักรพรรดิปิงกลับถือว่าคุ้มค่า เพราะเจดีย์ดารานี้ คอยโอบอุ้มสิ่งล้ำค่าของคนรุ่นหลัง ผู้หยวนมองทั้งสามคน และพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเจ้าน่าจะเข้าใจดี ในตอนที่จะทลายขอบเขต หากไม่สามารถต้านทานการโจมตีของจิตมารได้ การพัฒนาก็จะเสียหาย แม้ใช้เวลา 2-3 ปีก็ไม่อาจจะฟื้นฟูพลังหยวน แต่เจดีย์แสงดารานี่ไม่เหมือนกัน ภายในของเจดีย์แสงดารา หากไม่สามารถต้านทานจิตมารได้ เจดีย์แสงดาราจะเคลื่อนย้ายเจ้าออกมา โอ้ จินเยี่ยนปล่อยลมหายใจทางปาก สายตาที่มองเจดีย์แสงดารา เปลี่ยนเป็นความร้อนรุ่ม ผู้หยวนพูดถึงจุดนี้ เขาจึงเข้าใจในทันทีว่า มูลค่าของเจดีย์โบราณนี้มากมายจนน่าตกใจ เมื่อครึ่งปีก่อน จินเยี่ยนเพิ่งจะก้าวสู่ขอบเขตจอมยุทธ10ดาราขั้นสูงสุด เขาจึงมีคุณสมบัติที่จะทลายขอบเขตอี้หยวน แต่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เขาก็ยังไม่กล้าที่จะทลายขอบเขตอี้หยวน ด้วยความกังวลว่า ตัวเองจะไม่สามารถต้านทานจิตมาร หากต้านทานจิตมารไม่ได้ ภายใน 2-3 ปีก็ไม่อาจฟื้นฟูพลังหยวน แต่ภายในเจดีย์แสงดารา สามารถต่อสู้กับจิตมารได้อย่างไม่ต้องเกรงกลัว ไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งเมื่อมีประสบการณ์ในการต่อต้านจิตมาร ในตอนที่เขาจะทลายสู่ขอบเขต คงจะง่ายดายขึ้นมาก พวกเจ้าทั้งสองคนต่างก็เป็นจอมยุทธเคยต้านทานการโจมตีของจิตมารชั้นล่างไปแล้ว จิตมารชั้นล่างในเจดีย์แสงดาราชั้นที่หนึ่งคงไม่อาจทำอะไรพวกเจ้าได้ ดังนั้น การทดสอบของพวกเจ้าข้าจะจัดการให้ไปในเจดีย์แสงดาราชั้นที่สอง ยิ่งพยายามได้นานเพียงใด โอกาสในการผ่านการทดสอบจะยิ่งสูงขึ้น อีกทั้งหากพวกเจ้าไม่ผ่านการทดสอบ มีประสบการณ์จากการต่อต้านจิตมารครั้งนี้ ในตอนที่พวกเจ้าทลายสู่ขอบเขตอี้หยวน คงจะง่ายดายขึ้นมาก ผู้หยวนมองจินเยี่ยนและหลินจือเหยียน พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบ ส่วนการพัฒนาของเจ้าหนุ่มนี่เป็นเพียงผู้ฝึกตน การทดสอบของข้าจะจัดให้เจ้าไปอยู่ในเจดีย์แสงดาราชั้นที่หนึ่ง ผู้หยวนมองไปที่เย่เหวย ข้าจะส่งพวกเจ้าทั้งสามคนเข้าไปในเจดีย์แสงดาราพร้อมๆกัน ผู้ใดที่พยายามได้นานที่สุด ผู้นั้นจะสามารถรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิง สายตาของผู้หยวนมองจินเยี่ยนหลินจือเหยียนแล้วไปจบลงที่เย่เหวย เย่เหวยสามารถรู้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาลึกลับได้ อีกทั้งยังใช้เวลาเพียง3 วัน สามารถบรรลุวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกสองการเปลี่ยนแปลง พรสวรรค์นี้แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิปิงในปีนั้นอย่างมาก แน่นอนว่า ผู้หยวนหวังว่าผู้ที่จะสืบทอดมรดกของจักรพรรดิปิงคือเย่เหวย เขาคาดหวังในตัวของเย่เหวยเป็นอย่างมาก แต่ทั้งเย่เหวย หลินจือเหยียน จินเยี่ยน ใครจะเป็นผู้ที่สืบทอดมรดกของจักรพรรดิปิงนั้น จะต้องดูผลการทดสอบรอบที่สอง นี่คือกฎของจักรพรรดิปิง ผู้หยวนไม่กล้าฝ่าฝืน เซียวเหวย ไม่ว่าจิตมาจะแข็งแกร่งเพียงใด ขอเพียงรักษาจิตใจเดิมไว้ได้ก็เพียงพอแล้ว หลินจือเหยียนพูดกับเย่เหวยเย่เหวยพยักหน้า ทั้งสองคนต่างมองตากัน ไม่พูดจาก็เข้าใจกัน ไปเถอะ ผู้หยวนโบกมือ เสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียวแยกไปสามทาง สักพัก ทั้งสามคนก็ถูกพาเข้าไปในเจดีย์แสงดารา ลินจือเหยียนและจินเยี่ยนไปชั้นที่สอง เย่เหวยอยู่ชั้นที่หนึ่ง เจดีย์แสงดาราชั้นที่หนึ่ง ในเสี้ยววินาทีที่เย่เหวยปรากฏในห้องโถงขนาดใหญ่ มีอักขระเซียนนับไม่ถ้วน เต็มไปทั่วทั้งห้องโถง ราวกับคลื่นน้ำที่ไหลวน